Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะครับ ก็เช่นเดิมครับ อาทิตย์นี้เราจะเริ่มต้นจากการอัปเดต Personal OKR หรือถ้าใครยังไม่เคยรู้จักเลยเนี่ย มันคือการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคลนะจริง โอ เค อาร์ ย่อมาจากคำว่า Objective and Key Result ซึ่งเขาใช้ในการตั้งเป้าที่มันท้าทายสำหรับองค์กร แต่ว่าผมก็นำมาใช้กับชีวิตประจำวัน แล้วก็ทำมามานานแล้วนะครับ สัปดาห์นี้มีอะไรหลาย ๆ อย่างก้าวหน้าไปนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะ Objective ที่ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง อ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปี จนถึงปลายไตรมาสที่ สี่ ก็คือสิ้นปีนี่แหละ ให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เล่ม จริง ๆ เป้าปีผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่มเองนะ แต่มันได้ตั้งแต่ไตรมาสสามแล้ว เพราะนั้นก็ challenge ตัวเองในไตรมาสนี้เอาอีก สามสิบ เล่ม ตอนนี้ก็ได้ขยับมาอีก หนึ่ง เล่มนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เล่ม เก้า เล่มไม่น่ามีปัญหานะครับ คิดว่า เอ่อ Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อนี้ก็น่าจะผ่านในไม่ช้านะครับ Key Result หนึ่งจุดสอง อ่านหนังสือภาษาอังกฤษสะสมให้ครบตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สี่ ให้ได้ ห้าสิบสอง เล่ม สัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งวันนี้เองเอาจริงๆแล้วเนี่ยอ่านจบไปอีกเล่มนึงครับ ก็ขยับเป็น สี่สิบสอง สิบ เล่มกับอีก หก วีคไม่ง่ายแล้วนะครับ ไม่ง่ายแล้ว แต่ว่าจริงๆ ปลายปีผมเป็นแบบนี้ทุกปีเลยนะ แต่อาศัยว่าผมคิดว่าตอนนี้หนังสือที่ผมอ่านเป็นหลักคือภาษาอังกฤษล้วนๆเลย แล้วก็ลุ้นช่วงปีใหม่ คือช่วงปีใหม่จะมีวันหยุดเยอะ ก็จะอาศัยช่วงนั้นเนี่ยอ่านอ่านอาจจะอ่านได้เยอะ สูสีเลยครับ ข้อนี้สนุกดีนะครับ Key Result หนึ่งจุดสาม ส่งบทความไปวารสารหนึ่งบทความยังไม่ได้ทำแต่ว่ายังติดงานที่จะต้องแก้บทความอีกหนึ่งบทความ ผมว่านะ อันนี้สารภาพเลยว่าข้อนี้คงทำไม่ได้ แต่ว่าคงได้ส่งบทความที่ต้องแก้ให้ทันแค่นั้นเองนะครับ Objective ที่ สอง แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result สองจุดหนึ่ง ออกหนังสือหนึ่งเล่ม คิดว่าคงไม่ทันเหมือนกัน ตอนนี้จริงๆ หนังสืออยู่กับสำนักพิมพ์เล่มหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเขาออกต้นปีหน้า กับอีกเล่มหนึ่งอยู่กับสำนักพิมพ์ ซึ่งเมื่อสักประมาณเดือนที่แล้วก็ติดต่อมาว่ากำลังทำเล่มอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าตรงๆไม่เห็นไม่เห็น อัปเดตมาอีกก็เลยไม่แน่ใจว่าเขายังทำอยู่หรือเปล่านะครับ คือยังไงได้ออกอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันทันไตรมาสนี้หรือเปล่าก็ ก็ลุ้นแล้วกัน ยังยังมีลุ้นอีกหนึ่งเล่ม Key Result สองจุดสอง มีคนฟังพอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลดต่อวันต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาจัดพอดแคสต์แล้วมีคนฟังเยอะครับ มันเลยกระฉูดขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้คือขึ้นจากปีสัปดาห์ที่แล้วเท่าหนึ่งเลยนะ สัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ดาวน์โหลด อย่างที่บอกนะมันก็จะสวิงนะครับ บางสัปดาห์มันมีบางตอนที่คนฮิตกันฟังกันเยอะเนี่ย ตัวเลขดาวน์โหลดก็จะพุ่งสูงขึ้นนะก็ ก็ดีใจนะครับ แต่ถึงจะไม่ได้พุ่งแบบนี้ก็ดีใจอยู่อยู่เหมือนเดิมนะครับ Key Result สองจุดสาม มีองค์กรเข้าร่วม โอ เค อาร์ Fast Track สาม องค์กร ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น สอง องค์กรแล้วนะครับ ก็มีหลายองค์กรติดต่อมา บางองค์กรก็ ก็ต้องบอกตรงๆนะหาเวลาก็ค่อนข้างยากนะครับค่อนค่อนข้างยาก แต่ว่าก็ก็จะพยายามนะครับ ถ้าผมทำอะไรที่มันมี Impact ได้ ที่มันสามารถที่จะช่วยให้องค์กรใช้ โอ เค อาร์ อย่างสำเร็จได้ก็ยินดี Objective ที่ สาม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่งสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สี่ ให้ได้ หกร้อย กิโลเมตร ก็ยังอยู่ที่ สามร้อยสามสิบแปดจุดสี่ ไม่ได้วิ่งมาสักระยะละ อาศัยตีแบตเอานะครับ ก็ ก็เหลือไม่กี่สัปดาห์แหละ ถ้าวิ่งได้ก็จะวิ่งนะครับ แต่ก็ตอนนี้ต้องสารภาพว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้โหมดการวิ่งเป็นการออกกำลังกายนะครับ Key Result สามจุดสอง มีน้ำหนักตัว เจ็ดสิบเก้า กิโลกรัม ไตรมาสไม่ใช่ไตรมาสสัปดาห์ที่ผ่านมาลดได้อีกจุดห้าจาก แปดสิบสองจุดเจ็ด ก็เป็น แปดสิบสองจุดสอง ในไตรมาสนี้ต่ำสุดผมคือ แปดสิบเอ็ดจุดเก้า สูงสุดคือ แปดสิบสามจุดศูนย์ ครับ เริ่มต้นไตรมาส แปดสิบสองจุดหก ก็ดีใจที่มันยังไม่ขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าก็น่าอยากจะเอาลงมาต่ำเป็นเลข เจ็ด ลองดูนะครับ แล้วก็ Key Result สามจุดสาม อยู่กับครอบครัวตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ สี่ ให้ครบ หนึ่งร้อย วัน ก็ผมอาศัยว่าเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มีห้าสองสัปดาห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้สักร้อยวัน ยังอยู่ที่ แปดสิบเก้า มา สาม สัปดาห์แล้ว แปลว่าทำงาน เจ็ด วันต่อสัปดาห์มา สาม สัปดาห์รวดแล้วครับ พรุ่งนี้ก็ไม่นับนับไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่พรุ่งนี้สิ ถ้าท่านฟังตรงวันก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี้ผมก็ติดงานทั้งคู่เลยสอนทั้งวันด้วย ก็จะพยายามนะครับ ก็จะเห็นว่า โอ เค อาร์ บางข้อเนี่ยจะเป็นข้อที่ทำได้ไม่น่ายากนัก เช่นนะ อ่านหนังสือสะสมให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เล่มเนี่ยน่าจะได้นะครับ อยู่กับครอบครัวก็อีก สิบเอ็ด วันก็ไม่แน่ใจนะ เอาเอาเอาที่ดูจะอยู่พอพอพอมีลุ้นอาจจะยากๆนิดๆเนี่ยก็คือ ภาษาอังกฤษห้าสิบสองเล่ม แต่ก็จะจะพยายามทำ อองค์กรเข้าร่วมองค์การ Fast Track ก็ก็มีลุ้นอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งองค์กรก็พอไหว นะครับ อันที่ยากหน่อย ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ อ ออกหนังสือ พอดแคสต์ สองหมื่น ดาวน์โหลด อาจจะยากหน่อย แล้วก็ น้ำหนักตัว เจ็ดสิบเก้า อยู่กับครอบครัวร้อยวันเนี่ยอาจจะยากนิดนึง แต่ก็มีลุ้นเหมือนกัน คราวนี้อันที่เป็นไปไม่ได้เลย คิดว่ายากสุดๆ ก็คือวิ่งวิ่ง หกร้อย กิโลเมตรเนี่ยคงคงไม่ถึงหรอกนะครับ แล้วก็เรื่องของ ส่งบทความไปวารสารนะ ก็มันจะมีอย่างนี้แหละครับ คือเราตั้งเป้ามันท้าทายเนี่ย มันก็จะมียากมีง่าย มีบางทีก็เกิน บางทีมันก็จะไม่ถึงก็เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา แต่ก็อยากกระตุ้นอีกครั้งนะ จริงผมไม่ได้อะไรหรอกครับ จากการที่ให้ท่านทำ personal โอ เค อาร์ แต่ผมรู้สึกว่าผมทำแล้วสนุกข้อแรกนะ ทำแล้วมีความสุขข้อสองคือผมเห็นความก้าวหน้าของมัน ก็เลยคิดว่า เอ่อ อยากจะให้ลองทำดู สัปดาห์นี้จะชวนคุยเรื่องงานที่รักครับ อย่างผมตั้งตั้งตั้งชื่อเรื่องเองว่าเป็นงานที่รักคืออย่างนี้ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งสัปดาห์เลยครับ ผมมานั่งคิดแล้วว่า ผมพูดเรื่อง โอ เค อาร์ ทุกวันเลยครับ ไม่ได้เว้นแม้แต่วันเดียวเลยนะครับ วันจันทร์ไปสอนที่โรงพยาบาลให้กับ คุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ในเรื่องของการจัดการก็สอนเรื่อง โอ เค อาร์ นะครับ วันอังคารกลับมาสอนที่ธรรมศาสตร์นะครับ ก็ ฟังนักศึกษา present เรื่อง โอ เค อาร์ วันพุธ ก็ฟังนักศึกษา present เรื่อง โอ เค อาร์ อีกเหมือนกันคนละ section กัน วันอังคารจะเป็นวันที่ผมสอนภาคภาษาอังกฤษ แล้ววันพุธเนี่ยก็จะสอนภาคภาษาไทยนะครับ ก็ฟังนักศึกษา คือผมสอนสาม sec อะแล้วบังเอิญจังหวะช่วงจังหวะสัปดาห์ที่ผ่านมา โอ เค อาร์ ทั้งสาม sec เลย วันพฤหัสนี่ โอ เค อาร์ สองครั้งเลยเบิ้ลเลย คือมันเป็นหัวข้อพอดีพอดีเรื่อง โอ เค อาร์ พอดีด้วยนะ มันบังบังเอิญด้วย วันพฤหัสเนี่ยสอน โอ เค อาร์ ตอนบ่าย แล้วก็ตอนเย็นไปสอนที่จุฬาครับ ก็ถูกเชิญไประดับปริญญาโท ก็สอน โอ เค อาร์ อีกนะครับ วันศุกร์ซึ่งเป็นวันที่ ผมมีผมมีไป conference นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเล่าเรื่อง conference ให้ฟัง แต่ว่าตอนบ่ายก็มีโครงการ โอ เค อาร์ Consulting Project แล้ววันนี้วันเสาร์ครับ ไปสอนอผู้เข้าร่วมโครงการ Mini เอ็ม บี เอ ของธรรมศาสตร์ ก็ โอ เค อาร์ อีก คือคือพูด โอ เค อาร์ ติดกัน เจ็ดกัน หกวันติดนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์ วันอาทิตย์พรุ่งนี้อาจจะไม่ใช่ โอ เค อาร์ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ต้องมีฟังนักศึกษา present แล้ววันจันทร์ก็ต้องมีบรรยาย โอ เค อาร์ ออนไลน์ให้กับ ชาวต่างประเทศนะครับ OKR อีกนะครับ ก็ กำลังจะบอกว่าที่ทำมาเนี่ยผมผมว่า คือหนึ่งคือคือก็แปลกใจตัวเองนิดนึงว่าโห คือมันทุกวันเลยนะเราพูดแล้วเราไม่เบื่อเลยเหรอ ยังยังไม่รู้สึกเบื่อเลยนะครับ คือทุกครั้งที่พูดเนี่ย ผมไม่รู้คนอื่นสังเกตหรือเปล่านะแต่ผมอินน่ะ คือผมรู้สึกว่าเครื่องมือเนี้ย มันช่วยคนได้จริงๆมันช่วยองค์กรได้จริงๆเพียงแต่ คือองค์กรต้องเข้าใจเรื่องนี้ บางทีเวลาผมพูดผมรู้สึกว่าโอ้จะอินไปขนาดขนาด ขนาดนั้น <laughs> อะไรเงี้ยมันมันแซวตัวเองนะอะไรมันจะอินเบอร์วังเบอร์นั้นอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกจริงๆนะคือใจผมนะผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ผมรักจริงๆ ที่ผมรู้สึกว่าเป็นงานที่รักเนี่ยเพราะว่า ผมมีความเชื่อแล้วมันไม่ใช่ความเชื่อแบบ แบบไม่มีเหตุผลนะนะมันเป็นความเชื่อที่ผ่านงานวิจัยมาแล้วว่าถ้าองค์กรใช้ โอ เค อาร์ แบบ ถูกต้อง แบบที่ควรจะใช้อะ มันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีมากๆกับองค์กรอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ผมไปพูดเนี่ย ผมมักจะบอกเขาเสมอบอกว่าลองฟังดูดีๆนะครับแล้วผมก็รู้นะครับบางทีคนฟังมันก็มีสองกลุ่มแหละกลุ่มที่เขา ฟังจริงๆแล้วอินไปกับผมก็มีกลุ่มที่เขาก็ไม่ค่อยอินก็ก็คงต้องมีบ้างนะมันมันมันเป็นธรรมชาตินะครับใครจะมาอินเรื่องนี้ตลอดเวลามันก็ก็ก็คงยากแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ได้ต้องการแบบโอ้ทุกคนที่ฟังจะต้องไปใช้แบบที่ผมอยากให้ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันคงคงคาดหวังแบบนั้นยากแต่ผมเชื่อว่ามี ที่ผมว่าเชื่อเพราะว่าทุกครั้งเลยที่มีการพูดเรื่องนี้ก็จะมีคนเดินเข้ามาบอกถามหรือว่าอย่างอย่าง session ของที่ไปสอนท่านอาจารย์หมอท่านบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ต้องบอกว่าผมแทบจะไม่ได้พูดในสไลด์หลังๆเลยเพราะว่าท่านถามเยอะมาก มันเป็นธรรมชาติครับการที่เราสอนแล้วได้รับคำถามเยอะมากเนี่ยมันแปลตรงๆว่าท่านสนใจมากครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สนใจเราจะไม่ถามครับเราจะอยู่เฉยๆแต่ถ้าถามเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไปออกสอบไม่ได้อะไรไม่เหมือนสอนเด็กปริญญาตรีนะถามเพราะกลัวเดี๋ยวอาจารย์นพดลออกสอบแล้วทำไม่ได้แต่ว่านี่คือผู้บริหารอาจารย์แพทย์อาจารย์คุณหมอต่างๆเนี่ยท่านท่านไม่จำเป็นต้องไปสอบอะไรนะครับแต่ที่ท่านถามเยอะเนี่ยผมก็ดีใจมากเพราะว่าผมเชื่อว่า ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ แล้วแล้วอย่างวันนี้ผมสอนมินิ เอ็ม บี เอ ก็มีคนถามเยอะครับ ซึ่งก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่ามันจะ ทำให้เราเนี่ยประสบ จะเรียกว่าอะไรผมผมเชื่อว่าองค์กรที่จะนำไปใช้แบบเต็มสเกลจะประสบความสำเร็จอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ทุกคนหรอกนะแต่ว่าอย่างที่ผมผมเล่าให้ฟัง ก็กลับมานั่งคิดนะว่าเอ๊ะทำไมผมจะต้องมาอินเรื่อง โอ เค อาร์ อะไรนักหนา ตอนผมสอน โอ เค อาร์ เนี่ยผมก็พูดถึงสามปัจจัยนะที่จะทำให้คน มี intrinsic motivation intrinsic motivation เนี่ยมันคือแรงจูงใจภายใน สามปัจจัยนั้นคืออะไรแล้วผมก็จะมามานั่งคิดของตัวเองวันวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะนะผมก็มานั่งสะท้อนคิดว่าเออจริงๆผมมีสามปัจจัยนี้ครบเลย ปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า autonomy เคยเคยพูดไปบ้างแล้วนะครับเรื่องเนี้ยแต่ว่าเล่าให้ฟังอีกครั้งก็ได้ autonomy คือเราเรามันมันต้องเป็นอิสระ สังเกตงานที่เราทำอย่างอิสระเนี่ยมันจะเป็นงานที่เราชอบ แต่งานที่เราถูกสั่งหรือบังคับให้ทำเนี่ยจะเป็นงานที่ไม่ชอบ หรือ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 แรงจูงใจมันจะน้อยกว่าอย่างนี้แล้วกันอาจจะไม่ถึงกับไม่ชอบหรอกแต่ว่าแรงจูงใจมันจะน้อยกว่า โอ เค อาร์ เป็นหัวข้อที่ผมเลือกเองนะครับ เป็นหัวข้อที่ผมสนใจเอง แล้วก็ต้องขอบคุณคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยก็จริงๆก็ทุกๆเกือบทุกคณะหรอกครับ วิชาชีพผมเป็นวิชาชีพที่ค่อนข้างมีอิสระในการเลือกหัวข้อตราบใดที่มันเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ คณะนะ อย่างอย่างคณะไม่ได้มาบีบบังคับให้ผมว่าต้องทำวิจัยเรื่องนี้ไม่มีครับ ตราบใดที่อาจารย์นพดลยังทำวิจัยที่มันเกี่ยวกับบริหารธุรกิจเนี่ยอาจารย์นพดลทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อ โอ เค อาร์ เป็นหัวข้อที่ผมเลือกทำวิจัย เป็นหัวข้อที่ผมเลือกศึกษา เป็นหัวข้อที่ผมเลือกบรรยาย พอเรามีอิสระเนี่ยเราก็จะมีความสดชื่น มีความสุขมากมากกว่าการที่จะถูกบังคับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณไม่ใช่แค่คณะหรอกผมว่าวิชาชีพอาจารย์มหาวิทยาลัย ส่วนใหญ่แล้วกัน เรามีอิสระระดับหนึ่ง ก็ไม่ได้เคลมว่าทุกเรื่องนะ แต่ว่ามันจะมีส่วนใหญ่ อย่างน้อยๆก็เอาคณะผมแล้วกันคณะคนอื่นผมก็อาจจะไม่สามารถก้าวล่วงได้เดี๋ยวบอกไม่เห็นจริงเลย ผมทำงานผมโดนบังคับอะไรเงี้ยเอาคณะผมก็แล้วกัน อันนี้ก็โชคดีที่ผมได้เลือกแล้วผมก็เลือกในสิ่งที่ผมสนใจ ก็ความอิสระนะข้อที่หนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยอยากที่จะทำเหมือนเหมือนพอดแคสต์อันนี้พูดพูดแล้วก็พูดอีกก็คือผมอิสระในเลือกหัวข้อไงวันนี้ผมจะพูดเรื่องอะไรก็เรื่องของผมนะถ้าพอดแคสต์เนี่ยอยู่ดีๆมีคนมาสั่งบอกว่าอาจารย์นพดลวันนี้อาจารย์ต้องรีวิวหนังสือเล่มนี้นะ ผมคงเซ็งอ่ะเพราะผมไม่อยากอ่ะเล่มนี้ไม่ชอบเงี้ยแล้วตอนแต่ ผมผมไม่ได้ทำถ้าผมไม่ได้ทำพอดแคสต์เองสมมุติว่าผมถูกจ้างให้ทำอย่างเงี้ยแล้วก็ผมเป็นลูกจ้างคนหนึ่งแล้วเขาก็จ่ายเงินเดือนผมแล้วก็บอกว่าต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบภายในวันนี้และต้องรีวิวผมคงเซ็งเลยอ่ะพอดแคสต์อาจจะเป็นยาขมก็ได้นะแต่ตอนนี้ผมเลือกอิสระนะ autonomy ปัจจัยที่สองที่ทำให้เรารู้สึกมีแรงจูงใจภายในก็คือเราชอบที่จะทำเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า competence competence คือเราเก่งเรื่องไหนเนี่ยเราจะชอบทำเรื่องนั้น ก็โชคดีที่ผมมีโอกาส ได้ทั้งทำวิจัยเรื่อง โอ เค อาร์ ได้บรรยายอย่างเนี้ยสัปดาห์นี้จัดไป หก วันรวดเรื่อง โอ เค อาร์ ได้อ่านหนังสือ โอ เค อาร์ ได้เป็นที่ปรึกษาองค์กรเกือบ สามสิบถึงสี่สิบ องค์กรแล้วตอนนี้เรื่อง โอ เค อาร์ แปลว่าเรื่องนี้มันมันเข้าไปอยู่ในในใน ในความสนใจผมแล้วเรายิ่งทำมากเรายิ่งรู้เยอะเรายิ่งเชี่ยวชาญยิ่งเชี่ยวชาญเราก็ยิ่งสนุก ตอนนี้เนี่ยแบบผมผม enjoy มากนะถ้าเกิดมีองค์กรที่แบบ มีคำถามเกี่ยวกับ โอ เค อาร์ เวลาผมไปบรรยายหรือว่าไป train หรือว่าเป็นที่ปรึกษาเนี่ยโหมีคำถามนี่ผมดีใจกว่าไม่มีด้วยซ้ำนะเพราะผมอยากรู้ครับว่าองค์กรทำไงอยู่ผมอยากจะช่วยองค์กรให้แก้ไขได้อะ แต่เราจะเป็นแบบนี้เมื่อเราเชี่ยวชาญครับ ถ้ามีคนถามผมเรื่องของ Digital Marketing ผมอาจจะอึกอักอึกอัก เพราะว่าไม่ตอบไม่ได้ แต่ปกติพวกนั้นเขาถามมาผมก็จะบอกว่าตอบผมตอบไม่ได้นะ ผมไม่เคยเคลมว่าผมรู้ทุกเรื่องอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะไม่สนุกหรอก ถ้าอาจารย์นพดลจะต้องไปบรรยายเรื่อง Digital Marketing คงเครียด คงไม่หนุก เพราะเราไม่ได้เชี่ยวชาญ ให้อาจารย์นพดลไปบรรยายเรื่อง การแพทย์เนี่ยไม่เอาครับ เพราะไปก็อึกอักอึกอักอ่านมาจำมาท่องมาแล้วมาบรรยายอย่างเงี้ยก็ก็ก็ไม่สนุกหรอกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราทำอะไรที่เราเชี่ยวชาญเนี่ยเราจะมีความสุข แต่ความเชี่ยวชาญบางทีไม่ได้เกิดขึ้นแบบวันแรกหรอก เราก็ต้องช่วงแรกก็อาจจะถ้าเราคิดว่ามันใช่นะ ก็ฝึกฝน พอดแคสต์ก็คล้ายๆกันนะ ตอนนี้ผมพูด ยี่สิบสามสิบ นาที ผมผมผมโอเคเลยนะ ผมแทบจะอย่างอย่างตอนนี้ไม่มีสคริปต์นะครับ พูดไปได้เรื่อยๆ บางคนบอกโอ้ทำแล้วมันพูดแล้วมันก็อึกอักอึกอักเพราะยังไม่เชี่ยวชาญไง ถ้าถ้าพูดมาสักแบบผมอะเกือบ สองพัน ตอนแล้วอะไม่มีอึกอักหรอก พูดไปได้เรื่อยๆความเครียดก็ไม่มีครับ ความเขินความอายก็จะน้อย เพราะว่าเราพูดมา สองพัน ตอนแล้วอะ คือนานนะครับ ห้า ปีอะนะครับ อ่ะมาถึงตัวแปรที่ สาม ตัวแปรที่ สามเขาเรียกว่า relatedness relatedness คือความเชื่อมโยง สังเกตว่าถ้าเราทำอะไรแล้วมันไปช่วยทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือช่วยให้คนอื่นมีความสุขมากขึ้นเนี่ย เราจะอยากทำเรื่องนั้น ถึงแม้ว่ามันไม่ได้มีเงินไม่ได้มีอะไรเข้ามา ผมว่า โอ เค อาร์ เนี่ยผมได้ relatedness เยอะมากครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาผมไปบรรยายแล้วผมเห็นแววตาหรือว่าเห็นความสนใจขององค์กรที่สำคัญเนี่ยตอนผมไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ย มี feedback กลับมาเยอะมากครับว่าองค์กรเขาเนี่ยพนักงานเขามี engagement มากขึ้น พนักงานเขามีความสุขมากขึ้น มันไม่ใช่แค่แบบ feedback มาแบบโอ้อาจารย์เขาแค่เยินยออาจารย์เขาแกล้งชมเปล่าผมทำวิจัย ก่อนใช้กับหลังใช้เนี่ยผมพบเลยครับว่า engagement ขึ้นจริงๆ ผมถาม feedback จากพนักงานแน่นอนไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมันก็มีพนักงานที่แบบทำแล้วไม่เห็นสนุกเลยมีบ้าง แต่ส่วนน้อยจริงๆครับ ส่วนใหญ่คือ happy ครับ แล้วแล้วนั่นคือพนักงานตอบแบบสอบถามมาโดยเป็น anonymous นะ ไม่ใช่ว่าอาจารย์นพดลไปยืนถามเขาอย่างนี้ยืนถามเขาก็เกรงใจสิ อันนี้ตอบได้อิสระ ถ้าเขาไม่ชอบเขาคงตอบมาแล้วอะแต่ว่านั่นคือสิ่งที่เราพบ พอผมพบเรื่องนี้ผมถึงไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแรงไม่ค่อยหมดไง เวลาให้ผมพูดเรื่อง โอ เค อาร์ เนี่ย สามปัจจัยครับ หนึ่ง ความอิสระ สอง ความสามารถ สาม ความเชื่อมโยง อย่างอย่างพอดแคสต์ผมก็ขอ ตีคู่กันเลยแล้วกัน เพราะเราพูดพอดแคสต์อยู่ พอดแคสต์เนี่ยผมก็เห็น relatedness ครับ มีคน inbox มามากมายครับว่าได้ประโยชน์หรือว่าประทับใจในพอดแคสต์ตอนไหนตอนไหนอะไรเงี้ย อ่านทุกวันนะครับ แล้วผมอ่านคนเดียวนะครับ ผมผมบอกได้เลยว่าท่านส่งข้อความมาทุกช่องทาง แต่ส่วนใหญ่ที่ท่านส่งมาเยอะคือ YouTube นะครับ ผมอ่านนะครับ ในเพจผมก็อ่านนะครับ ผมเป็นคนอ่านเองนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ก็ขอบคุณเลยครับ เพราะว่าท่านคือหนึ่งกำลังใจที่ทำให้ผมทำแล้วมีความสุข เงินเงินผมวันนี้ผมยังพูดถึงเรื่องเรื่อง โอ เค อาร์ เนี่ยไปสอนที่โครงการ Mini เอ็ม บี เอ เนี่ย เขาถามผมว่าไม่ได้เงินจะทำเหรอ ผมก็เล่าเรื่องพอดแคสต์ให้เขาฟังว่า ไม่ได้เงินผมก็ทำมาสอง สองพันตอนแล้วอะเกือบ สองพัน ตอนแล้วไม่ได้เงินเนี่ยแหละ แล้วแล้วทำแบบมีความสุขด้วยนะครับ ไม่ใช่ทำแบบฝืนๆเบื่อๆไม่ครับอินครับนะก็วันนี้คงไม่ได้มีอะไรยาวครับ เพลินเพิ่งมานั่งคิดว่าเออสัปดาห์นี้พูด โอ เค อาร์ ติดกัน หก วันเลยเนาะแล้วจริงๆนะ เอาตรงๆนะครับ สไลด์ทุกหน้าผมจำได้หมดแล้วครับ ต่อให้ไม่มีสไลด์เลยนะ ผมก็พูดได้แบบมีเลย เอาถ้าให้ผมบรรยาย โอ เค อาร์ สามชั่วโมงโดยไม่มีสไลด์นะผมพูดได้ครบเลยครับ เพราะผมจำได้ทุกหน้า เพราะมันพูดแบบเนี้ย ผมว่าตั้งแต่มี โอ เค อาร์ เนี่ย ถ้าผมเริ่มบรรยายเรื่อง โอ เค อาร์ เนี่ย น่าจะประมาณเกือบ สิบ ปีแล้วนะครับ ยังต่ำๆ เจ็ดแปด ปีขึ้น แล้วปีหนึ่งผมไม่เคยนับนะ แต่ผมว่าร้อย ร้อยขึ้น คือร้อยวันขึ้นน่ะที่ที่บรรยาย โอ เค อาร์ นะ เดาเอานะ ก็ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมว่าเกิน ถ้าร้อยวันขึ้นเนี่ยผมผมบรรยายเรื่อง โอ เค อาร์ มา ถ้าตีว่า สิบ ปีก็เป็นพันครั้งอ่ะก็ก็ไม่น้อยนะครับ ถ้าถ้าแบบเอาแบบคร่าวๆผมไม่เคยนับเอางี้แล้วกันไม่เคยนับ แต่ว่าบ่อยอะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีวันอาทิตย์ที่สดใส หรือว่าท่านฟังวันอื่นก็ขอให้ทุกวันของท่านเป็นวันที่สดใสและมีความสุขนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.